น้อมกราบคติธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในเรื่องหัวข้อเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ต้องมีแปดสิ่งนำโชค พบติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ จะเป็นการเรียกทรัพย์ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ด้วยว่ากระเป๋าสตางค์นั้นเป็นสิ่งที่ต้องเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลา จึงทำให้ใครหลายๆคน ต่างก็คิดเหมือนกันว่าพบอะไรไว้ในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี เพื่อจะช่วยให้เสริมดวงเสริมโชคลาภ เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ ดังนั้นวันนี้เราจะขอแนะนำแปดสิ่งที่เสริมดวงเสริมบารมีเสริมมงคล นำพาความโชคดีมาให้ตัวท่าน จะมีเงินไหลมาไม่ขาดสาย ไม่เพียงแต่จะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้น หากคุณพบติดตัวเป็นเครื่องรางหรือพบสิ่งของที่จะนำเสนอต่อไปนี้ จะช่วยให้ชีวิตของตัวท่านดีขึ้น เรียกได้ว่าเงินไหลเข้าทุกวันชีวิตจะมีความสุขแน่นอน หนึ่ง เงินติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์บวกกันแล้ว ต้องได้เลขแปด การที่เรานั้นมีกระเป๋าสตางค์แล้วต้องมีเงินติดกระเป๋าสตางค์อย่างน้อยต้องเป็นเลขแปดหรือเงินแปดบาทหรือแปดใบหรือแปดเหรียญ จะเป็นสิริมงคลมาก เพราะเลขแปดนั้นเป็นเลขสิริมงคล จะนำความโชคดีมาให้กับผู้ที่พกพา สอง ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขสี่หรือเลขแปด มีไว้ในกระเป๋าสตางค์จะนำโชคมาให้ ทุกๆตำราที่พูดถึงกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ ต่างก็แนะนำวิธีเก็บธนบัตรที่ลงท้ายด้วยตัวเลขสี่หรือเลขแปด ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรใบยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ร้อยบาท หรือห้าร้อยบาท รวมไปถึง หนึ่งพัน บาท ก็ตามเลือกธนบัตรเพียงหนึ่งใบหรือสองใบเท่านั้นก็เพียงพอ โดยเก็บไว้เป็นเงินติดกระเป๋า เพราะเลขสี่หรือเลขแปดนั้น เป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่ง มั่งมีสีสุข ช่วยเรียกเงินเรียกทองได้อย่างไม่รู้จบรู้สิ้น หรือหากใครก็ตามที่มีครูบาอาจารย์ที่ตนนับถือแล้ว ให้ครูบาอาจารย์นั้นลงอักขระเลขยันต์ใส่ในใบธนบัตรยิ่งจะเป็นการดีจะเรียกทรัพย์รับโชค สาม พกเครื่องรางนำพาทรัพย์สู่กระเป๋าสตางค์นำโชคของคุณ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นมงคลที่จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของคุณนั้น คือการเลือกพกพาเครื่องรางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบโบราณของจีนหรือเหรียญกระสาบโบราณหรือเหรียญโบราณยิ่งเก่ายิ่งดี จะนำพาความโชคดีมาให้ตามความเชื่อของคนจีนโบราณ จะเชื่อว่าการที่นำเครื่องรางที่เป็นเหรียญกระสาบโบราณที่เป็นเงินใช้ในอดีตนั้น จะนำพาความโชคดีและจะดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่ขาดสาย หรือการพกทองคำติดกระเป๋าเพื่อช่วยเรียกความร่ำรวยและยังแก้เรื่องทรงให้แก่ผู้พกพา สี่ พกพาสิ่งที่เป็นสีเหลืองหรือสีทอง สิ่งที่เป็นสีเหลืองหรือสีทองถ้าพกพาติดกระเป๋าแล้ว จะนำพาความโชคดีมาให้คุณ อาทิเส้นแม่เหล็กสีทองจะช่วยดึงดูดทรัพย์ หรือแผ่นทองคำหรือการ์ดทองคำเป็นต้น สาเหตุที่เลือกพกพาสิ่งที่เป็นสีทอง หรือ หรือสิ่งที่เป็นสีเหลืองนั้น เพราะตามความหมายของทั้งสองสีนี้ คือความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงาน การเงินสุขภาพ และเรื่องอื่นๆรวมถึงนำพาแสงสว่างเข้ามาสู่ชีวิต ห้า เก็บข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด สิ่งของที่ควรพกพาในระดับที่ห้านี้ คือข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด เก็บไว้ในซ่องใดซ่องหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ของคุณ ด้วยความเชื่อแต่โบราณกาลว่าการพบข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ดนี้ จะนำพาความอุดมสมบูรณ์ติดตัวอยู่ตลอดเวลา จะทำให้มีอยู่มีกินไม่อดไม่อยาก และจะทำให้เราไม่ต้องพกพาเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วย หก กระเป๋าสตางค์มงคลรับทรัพย์ เก็บเหรียญมงคล แปด บาท หากถามว่าสิ่งต่อไปนี้ควรพกอะไรในกระเป๋าสตางค์ของคุณ ถึงจะดีมีทรัพย์ เราขอตอบตรงนี้เลยว่า ให้พกเหรียญจำนวน แปด บาท ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า เป็นเงินขวัญถุงติดกระเป๋าเอาไว้ให้โชค ให้ลาภ เสริมดวงเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตผู้ที่ถือพกพา เงินขวัญถุงมักจะเก็บไว้ในซ่องเล็กๆ ซ่องใดซ่องหนึ่งก็ได้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ และอย่าเผลอทำมันหาย หากทำมันหายแล้วความโชคดีของคุณก็จะหายไปด้วย เจ็ด ธนบัตรขึ้นต้นด้วยเลขเก้าติดกระเป๋าสตางค์จะเป็นการเรียกทรัพย์ได้ดีที่สุด ตามโบราณที่กล่าวไว้และหมอดูทุกๆสำนักต่างทักและบอกแนะนำว่าหากเราเก็บธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้าจะเป็นสิริมงคลมาก เพราะจะทำอะไรก็จะก้าวหน้ารุ่งเรือง ธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้านั้นถือเป็นเรื่องที่ดี ความหมายของเลขเก้าก็บ่งบอกถึง ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานก็จะรุ่งเรืองกิจการก็จะมั่งคั่ง ค้าขายก็จะมั่งมี ชีวิตมีแต่เดินไปข้างหน้าไม่ถอยหลังกลับ ช่วยกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณให้หมดไป หากใครมีธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้าแล้วไว้ในกระเป๋าสตางค์ เรียกว่าจะเป็นการเรียกทรัพย์อย่างแน่นอน รับรองว่ามีแต่ความโชคดีจะเข้ามาหาตัวท่านอย่างแน่นอน แปด ระดับที่สุดท้าย ถุงเงินถุงทองในกระเป๋าสตางค์จะนำพาความโชคดีมาให้กับคุณ คำคำนี้คุ้นคุ้นหูกันบ้างไหมครับ สำหรับสายมูแล้วจะเป็นการชื่นชอบมากจะนำพาสิ่งของที่ควรพกพาติดกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์อย่างถุงเงินถุงทอง จะนำพาความโชคดีโชคลาภมาสู่คุณ โดยการนำถุงเงินถุงทองที่สามารถมาห้อยกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์หรือจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับ แต่จะต้องปิดปากถุงให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงเงินถุงทองก็ต้องปิดให้สนิทเพื่อเป็นการเก็บเงินทองไม่ให้รั่วไหล จะได้มีเงินเต็มถุงเต็มถังจะทำให้คุณเก็บเงิน อยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ เมื่อทุกคนได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนอาจจะรู้ว่าจะต้องพกพาอะไรในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไม่รู้จบรู้สิ้น แต่ถึงอย่างใดก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่สิ่งของแปดมงคลที่กล่าวมาทั้งหมดก็ได้นะครับ เลือกใส่เพียงสิ่งไหนสิ่งหนึ่งที่ท่านชื่นชอบและพอใจจะพกพาติดกระเป๋าไปก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนถ้าเราอยากมีเงินเก็บให้มากๆต้องขยันและประหยัดค่าใช้จ่ายต้องน้อยกว่าการหามาเก็บนะครับ ท้ายที่สุดของคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้เคล็ดลับดีๆในการนำพาความโชคดีหรือเสริมสร้างบารมี ให้มีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี